สวัสดีค่ะพบกับรายการข่าวการศึกษาในเวลา 8 นาฬิกานะคะประจำวันพุธที่ 10 มีนาคม 2564 คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันดารณีโตรื่นค่ะ คุณผู้ชมคะเมื่อวันที่ 8 มีนาคมที่ผ่านมานะคะเป็นวันสตรีสากลทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ได้มีการจัดงานวันสตรีสากลประจำปี 2564 พร้อมมีการมอบโล่ประกาศเกียรติคุณค่ะแก่สตรีบุคคลและหน่วยงานองค์กรดีเด่น นายจุติไกรฤกษ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นประธานเปิดงานวันสตรีสากลประจำปี 2564 ภายใต้แนวคิดเสริมพลังสตรีและเด็กหญิงสู่ความเสมอภาคร่วมตัดสินใจไร้ความรุนแรงพร้อมมอบโล่ประกาศเกียรติคุณแก่สตรีบุคคลและหน่วยงานองค์กรดีเด่นจำนวน 42 รางวัลค่ะ นายจุติไกรฤกษ์ได้กล่าวว่าด้วยองค์การสหประชาชาตินะคะได้ประกาศให้วันที่ 8 มีนาคมของทุกปีเป็นวันสตรีสากลซึ่งกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์โดยกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวได้จัดงานวันสตรีสากลเป็นประจำทุกปีเพื่อสร้างพลังใจให้กับสตรีในการร่วมพัฒนาสังคมให้เข้มแข็งอย่างยั่งยืน สำหรับการจัดงานในครั้งนี้ค่ะจัดขึ้นภายใต้แนวคิดเสริมพลังสตรีและเด็กหญิงสู่ความเสมอภาคร่วมตัดสินใจไร้ความรุนแรงพร้อมจัดงานในทั้งส่วนกลางและส่วนภูมิภาคโดยสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดได้ร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่ สำหรับในส่วนกลางนะคะกรมกิจการสตรีและสถาบันครอบครัวร่วมกับภาคีเครือข่ายทั้งภาครัฐและภาคเอกชนดำเนินการพิจารณาคัดเลือกสตรีบุคคลและหน่วยงานองค์กรดีเด่นที่ทำงานด้านการพัฒนาศักยภาพและความคุ้มครองสิทธิสตรีรวมทั้งส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศค่ะจากทั่วประเทศจำนวน 15 สาขารวม 42 รางวัลเพื่อประกาศเกียรติคุณยกย่องเชิดชูเกียรติ ซึ่งในช่วงเช้าของงานมีพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณค่ะแก่สตรีบุคคลและหน่วยงานองค์กรดีเด่น นอกจากนี้ในช่วงบ่ายมีการจัดกิจกรรมเสริมพลังสตรีแม่เลี้ยงเดี่ยวและครอบครัวสดุดีฮีโร่แม่น้าอาป้าย่ายายเลี้ยงเดี่ยวเพื่อสร้างพลังบวกนะคะให้กับสตรีเลี้ยงเดี่ยวทุกรุ่นที่ต้องทำงานอย่างหนักในการหาเงินมาดูแลตนเองและครอบครัว ในขณะเดียวกันต้องเป็นทั้งพ่อและแม่ของลูกหลานไม่ว่าจะรู้สึกท้อหรือมีปมด้อยเพราะขาดพ่อและสามารถเติบโตเป็นคนดีของสังคมได้ โดยนายจุติไกรฤกษ์ได้กล่าวเพิ่มเติมนะคะว่าทางกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ขอแสดงความชื่นชมและยินดีกับสตรีบุคคลหน่วยงานและองค์กรเครือข่ายที่ได้รับรางวัลในงานสตรีสากลปี 2564 และเชื่อว่าจะเป็นภาคีเครือข่ายร่วมกันในการดำเนินงานด้านการส่งเสริมความเสมอภาคระหว่างเพศและเป็นพลังสำคัญและแบบอย่างในการสร้างแรงบันดาลใจให้กับสตรีบุคคลและหน่วยงานองค์กรอื่นๆในการขับเคลื่อนให้สังคมเสมอภาคอย่างยั่งยืนต่อไป